สวัสดีครับ พวกเรา Korat Kayak Club ไปแล้วครับ วันนี้พามาสัญจรที่มิตซูบิชิวิภาวดีครับ รถนี้นะครับเป็นรถมิตซูบิชินะครับรุ่น Attrage นะครับ ไม่ใช่ของขวัญวันคริสต์มาสนะครับ จากซันตาคลอสให้มาแต่อย่างใดนะฮะ นะฮะ Mitsubishi Attrage นะครับ ก็ถือว่าเป็นรถขนาดเล็กนะครับ ที่มีเครื่องยนต์ประหยัดพลังงานเนาะกลุ่มเดียวกับพวกอีโคคาร์ทั้งหลายเลยเนาะ ก็น้ำมันประหยัดได้ถึงประมาณ ยี่สิบสามจุดแปด กิโลเมตรต่อลิตรเลยทีเดียวนะครับ ภายในนะครับก็ กว้างขวางสะดวกสบายดีไซน์ใช้ได้ครับ มีการเล่นสีที่ตะเข็บด้วยนะครับ มีสีแดงทำให้ดู สปอร์ตยิ่งขึ้นนะครับ กลมกลืนน่าใช้เลยทีเดียว ภายในก็กว้างขวางดีครับผม เบาะหลังนะฮะ สัดส่วนพื้นที่ก็ ยังเหลือๆครับ มีพื้นที่พอนะฮะ ข้างๆประตูมีที่วางแขนนะครับ แล้วก็พื้นที่หลังนะครับ ขนาด กว้างใช้ได้นะครับ เหมาะกับการเป็นรถที่ใช้ในเมืองนะครับ อย่างยิ่งยวด ระบบความบันเทิงนะครับ ก็มีมาให้ เรียบร้อยครบครันนะครับ รุ่นนี้เข้าใจว่าสำหรับใครที่ไม่รีบนะ ก็รอตัว Mirage ใหม่ก็ได้นะครับ เป็นญาติญาติกับ Attrage นี่แหละผมว่า แต่ส่วนที่จะแตกต่างกันคือเรื่องระบบความปลอดภัยการไหลชนด้านหน้าเนี่ย ผมว่าเป็นรถที่เหมาะมากครับที่ Mirage ทำในคราวนี้ก็คือ มีการเพิ่มระบบความปลอดภัยตรงนี้เข้าไปด้วยทำให้การขับขี่ในเมืองสำหรับทั้งคุณผู้ชายและคุณผู้หญิงนะฮะปลอดภัยมากขึ้น โอกาสที่จะรถไหลๆไป ไม่ว่าทำเผลอทำกิจกรรมอะไรก็แล้วแต่ นะครับ ก็จะทำให้รถไม่ต้องถูกชนนะครับ ไม่ชนกันไม่ชนเขานะฮะก็จะทำให้รถได้ใช้อยู่บนท้องถนนมากขึ้น ขอบคุณครับมิตซูบิชิวิภาวดีครับผม ที่ให้เรา มาทดลองรถในวันนี้ สนใจสอบถามซื้อรถยนต์นะครับ โทรติดต่อ ศูนย์ สอง เก้า ศูนย์ เก้า สี่ สาม หก ศูนย์ ถึง หก ครับผม